Uh, get out there! Uh, Alright, everybody hard. pays attention. No one gets hurt! Go! Open the door! they will get worse than her! Hey! Hey! Come on! do any Finally! Let's go! Shut up! Shut the fuck up! Come on! In the back! Come on! Come on! Uh, what you can do uh DJ we เอ็นชานนะฮะเป็นผ้าอัปเกรดจากผ้าปกติเออรู้แล้วจะเย็นขอเปิดคลิปก่อนได้ไหมอะไวรุ่นแปบ๊บนึงนะนะ okay, ก็เออรู้แล้วจะเย็น <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นยาวเลยนะหลายๆตอนเลยแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะลงเป็นอ,อิรภารกิจละกันนะทุกคนดูเลยเออกูรู้เสียเวลามามาแล้ว ว่าไงเอามือโคกลางไว้อืมเออเตะซ้ำด้วยมันหลอกอะไรผมปะไปเข้าไปทีละคนไปก่อนเลยข้างหลังอ่ะไปมีด้วยไปเหงด้วยไปไปเอาไปปืนมันลั่นนี่ โผลเลยเหรอได้เลยโผล่อะไรอ่ะอ๋อโทรระเบิดอหลระเบิดเอาเนี่ยระเบิดอู้งฮะก็เรามาปล้นธนาคารกันไม่ให้โว้ยแบ่งกันแบ่งกันเออนี่ยเห็นไหมเย็นไว้เย็นไว้เป็นรุ่น เงินเงินเงินทำลองเล่นแบบนะครับทุกคนมันไม่ดีนะจะไปเอาระเบิดบึ้มแล้วเราไปเอาสัเงินใหม่นีก็ไม่ได้นะนเออรู้แล้วไปไปดินำมาดินำมาเลยเอาไปโดนจาบ้าโว้ยรุ่นไปโดนถอดหน้ากากด้วยเ This is a beat. Let's get going. There'll be time for grieving later. Yeah, you got that right. Bye, bye, bye. I look, look, look. I'm sending the charges. They're on a timer, so brace yourselves. But. Oh! อัปเดตนี้ภาพสวยอย่างนี้นะทุกคนโหแล้วเสียงไซเรนอัดเลย,ยงี้เอามาเสิร์ฟอย่างงี้ก็ยิงหลบก่อนยิงคารถเลยเอามาเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มยิงได้ได้ได้จะไปไหนอะ่ะอ้าวเอเลอลมแล้วมาซีอะไรอย่างงั้นอ่ะ มันมีตัวหลังนั้นก็เห็นอยู่นี่ไงเข้าหัวไปครับพี่พี่อะไรวะพี่นะยิงยิงลุยลุยลุยเราจะหนีไปด้วยกันทุกคนถูกมาไม่หยุดมาทั้งสอนอแล้วมั้งไปดิไปดิไปบนรถไปไปไปทุกคนวิ่งวิ่งวิ่ง ขึ้นโลนขึ้นโลนมาเพิ่มมันมาเพิ่มมาเพิ่มก็หายหมดไปไปไปโอ้เราขึ้นชิงแต่ไปเลย แล้วจะบบลลาาบลาบลาทำไมยิงเองตึ้งโอ้โหยิงไม่โดนไกลเกินยี่เขายิงยิงโดนเลยเรายิงไม่โดนได้ไงอือเออตบหลวงครับต้นไม้ไปเลยฮ่าฮ่าตาย สวยนะทุกคนภาคอัปเกรดผมเพิ่งมาเล่นเลยผมเคยเล่นภาคธรรมดาไปแล้วทุกคนอ๋อตำรวจสวนมาเลยมาปิดถนนนะเอาหนีดีหนีหนีหนีรถไฟมาโอ้โหไปเลยอ๋อ ้ยไม่เป็นไรมั้งหาชอปเปอร์ฮะหาชอปเปอร์ที่ไหนอ่ะมาทำตามแผนนะเออมีพวกแหกนอกห้องเฮ้ยมีเสน่ห์จเปอา <c oughs> b ก็ตัวยิงกันหมดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดินยิงยังไงไม่มีเลือดเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีเลือดสักหกดเดียวเดี๋ยวก็มาดิถ้ายิงเหรอได้เลยวอดหมดอะวาดหมดแน่นอน กาหมดอามาดีมามากวาดหมดกวาดหมดหลบไปไหนผู้เยอะจังอ่ะโอ้ระเบิดตุ้าามตุ้มต่ำต่ำตุ้มตุ้มต่ำต่ำเลยเกินอิลฟูก็มา อ๋เยอะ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 เกินละเฮ้ยอีตัวประกันอ๋อหนีล้มล้มล้มกลับมาอ๋ออ๋อแล้ทำไมต้องโบกมืออย่างนั้นอะ นะฮะก็ไ่ขึ้นได้ตายลงแบบปลอมพร <laughs> าะอขอเจ้าตัวมาอยู่ที่หลุมศพตัวเองถ้าใครเห็นก็น,น่าจะนึกว่าผีแบบนะแต่เขาปลอมๆน่ะ มันเป็นแผนการนะทุกคนไมาโยดอกไม้ทุกนด้วยก็ภารกิจแรกจบไปแล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันภารกิจต่อไปทุกคน